ไปไหนวะ
อ่ะทุกคนหมายกำหนดการเกาะช้างนะ เราจะออก ตอนประมาณ 9 ถึง 10 โมงวันที่ 25 นะ แล้วเราก็จะ
เฮ้แม่ง
ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์มา มึงจะมาทางไหนก็ได้เรื่องของมึงนะ อ่ะ แล้วพี่เอก็จะแชร์ location ให้ ก็คือมึงเจอกันตรงคาวเทคตรงนี้ ปั๊มนี้ นี่ มันจะสุดทางด่วนมอเตอร์เวย์เลย แล้วมันก็จะบังคับมึงเลี้ยวลงบางละมุงนะ พอมึงเลี้ยวซ้ายมาเสร็จปุ๊บมึงเจอแน่ อ่ะ พี่เอปักหมุดไว้ให้แล้ว พอถึงตรงเนี้ยเราจะเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นรถปักรถใครก็มาเจอกันตรงนี้ก่อน นะ ถ้าใครมาสายเนี่ยเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเจอกันที่ระยอง เลื่อนไปเจอกันที่อะไรก็คือกวดกันให้ทัน จนเรามาถึงอ่าวธรรมชาติก็คือตรงนี้นี่ เราจะมารอกันที่ตรงนี้สุดท้ายอ่าวธรรมชั่ว เอ้ยธรรมชาติ
<chuckles>
นะ โอเค แล้วเราก็จะข้ามเรือเฟอร์รี่ไปปึ๊บ ไปขึ้นเกาะช้างนะ โอเค เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศให้ดูว่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยเป็นยังไงนะ โอเค ให้ดูรูปเมียเลยแล้วกัน นี่เป็นไงครับ เมียผม ดูซะก่อนนะครับ เมียกับลูก อ่ะ เฮ้ย แม่งกดกลับไม่ได้ รูปเมียมันขังนะ โอเค อ่ะ แล้วเราก็จะ ให้ดูนะครับ บรรยากาศบนเรือเนี่ย เดี๋ยวพี่เอมีอะไรจะเล่าให้ฟัง นี่เป็นไงหวานกระจัด โอเค นี่ลูกกับเมีย โอเคนะ
ภาพมันไปแล้ว
โอเค ฟึบ นี่ผมก็มีความสุขกับลูกมากนะ ทุกคนนะ นี่ อันนี้ทีเด็ดลูกเกาะ ดูรถเห็นไหม ว่าเราจะเอารถข้ามไป จากด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเอารถจอดกันอย่างนี้เลย แล้วก็ข้ามเรือไป ลูกก็กลัวรถหายมั้ง ก็เป็นเด็กดีอ่ะช่วยเฝ้ารถนี่ เฮ้ย รถเราอยู่คันไหนวะก๊อฟ
อยู่ข้างใต้พี่ไม่ได้อยู่ข้างหน้า
อ๋อ รถเราอยู่ข้างหลังใช่ไหม นี่เด็กคนนี้ก็ปลื้มปิ่มนะ ผมก็ถ่ายมุมวายให้ โอเค เดี๋ยวเราก็มา ตอนนี้ฉัดเริ่มตุยแล้ว เริ่มจะอ้วกแล้ว เพราะว่า เหตุผลที่ว่าทำไมถึงเริ่มจะอ้วก คุณมาดูหลักฐานนะ นี่เลย เสือกนัดไอบอลกิน 18 มงกุฎ ก่อนวันมา ปลาหมึก 3 โล มึงต้มเข้าไปในหม้อนั้นน่ะ ต้มแม่งทีละ5ทีละ5จาน ที5จาน นะผมบอกไว้เลย
น่าจะ
เอาจริง นี่ไง นี่ดูภาพดูภาพเขาซะก่อนนะครับ
จริงครับจริงครับ
ดูหน้าตานี่คือ
เออภาพ มัน
โอ้โห แม่งกูต้องแคปให้ดู นี่ พอกัน ไอ้สองคนเนี้ย ไอ้บอลก็ตัวนำเลย นี่ ดูเป็นไงครับ ภาพนี้นะครับ นี่ โอ้โห มีนิ้ว ดูนิ้ว นี่คือถูกต้อง อันนี้คือสัญลักษณ์ว่าถูกต้องแล้วที่กินขนาดนี้ เพราะอยากนะ ปึ๊บ พอขึ้นเรือปั๊บเท่านั้นแหละ ไอ้เหี้ยจะอ้วก นะครับทุกคน นี่ เป็นไง นึกว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศไม่ใช่เรือเคงไม่ไหวแล้วปลาหมึกก็ไม่ย่อย
พยายามมองไปไกลๆอยู่
เรียบร้อยครับ สักพักวิ่งมาขอทานนะโอเค
ถ่าย
เดี๋ยวให้ดูรูปนี่ ดูข้างคนข้างหลังผมนี่เป็นไง อ๋อ เขาเริ่มปึ๊บ เราก็มาถึงที่พักนะนี่ เข้ามาที่พักปึ๊บอ้าวเฮ้ยเฮียแม่งเป็นวิดีโอ
มาเร็ว
นี่
ไปเลย
มันปนกันมั้ง
ตอง เป็นไง
อ่ะ
อ้าวยักษ์
นี่ดูก๊อฟต้องขอบคุณก๊อฟนะ
ยักษ์มาส่งเหรอ
โอ้ มีแมวชื่อไอ้ยักษ์ไม่รู้ยักษ์ตายยัง
ยักษ์เขามาส่ง เดินไปสิเร็ว
นี่
นี่ไง
ต้องขอบคุณที่ก๊อฟลากกระเป๋าให้ หวานไปแล้วดุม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 แล้ว
นู่นเลยที่นู่นเลย
เป็นไงมีทั้งเจ๊กทั้งจีน
มาเร็ว
โอเค ฟึบ
มาทาสี
อ่ะมารีวิวบรรยากาศในห้องเลย น่าจะเป็นวิดีโอนะ
กาดห้องเรียบร้อยดูแอร์
แอร์ไทยประดิษฐ์
อันนี้ห้องน้ำ
อันนี้แอร์ไทยประดิษฐ์
ใช่
นี่ห้องน้ำ ห้องมันจะต่อกันนะ2ห้องนี่
อันนี้เป็นห้องสองห้องเวลาเปิดเข้ามาปุ๊บ
อ้าวนี่ไอหวานนี่แฟนไอชัดปึ๊บ
อ่ะก็เปิดเข้าไป อ้าวหวาน
อ้าว ทำไมซูนิโอแย่งแว่นโดบิตะมา ไอ้เหี้ยกอกลับไปดูใหม่ <laughs> ซูนิโอแย่งแว่นโดบิตะ
อ้าวหวาน อันนี้เป็นอ่างจากุชิตื้อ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 
อ่ะ นี่ อ่างจากุชชี่
นี่ มีเป เรียบร้อย
นี่ที่กินอาหารเช้า
อาหารเช้าอยู่ตรงนี้
กลับมาปุ๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไอ้ก๊อฟถอย
ปั๊บหลบหน่อย
นี่นะครับตอนนี้คือพี่เอเข้าไปนี่เหม็นกินอ้วกแล้ว
ปิดปึ๊บ นี่ห้องฉัด
คือฉัดอ้วกแล้วเรียบร้อย
โอ้ ใหญ่ไหม เออมาเกาะไม่น่าจะได้ห้อง
ใช่
เอ้ยไม่ได้
คือตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเวลาเราไปเกาะเนี่ยเราก็น่าจะได้ห้องเล็กๆใช่ไหมแต่อันนี้คือห้องแม่งใหญ่มากแล้วห้องน้ำแม่งครึ่งหนึ่งของห้องนอน
ไปนอนไหน
พี่บอกไว้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรียบร้อยหลังจากเนี้ยพี่เอบอกได้เลยว่าพี่เอก็มา เล่นน้ำกับลูกระหว่างที่เล่นน้ำกับลูกคือฉัดก็อ้วกแตกหมดเรี่ยวหมดแรงไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพสักนิดสักหน่อยว่าผมเล่นน้ำกับลูกเป็นยังไง จริงๆอัดมาคลิป นี่อัดมาคลิปหนึ่งแล้วแต่แม่งคลิปไม่ประติดประต่อนี่เป็นไง อ่างจากุชชี่ระหว่างนี้คือฉัดอ้วกแตกอ้วกแตนไปเสร็จเรียบร้อยได้ถ่าน2ก้อนก็ตามที่ทุกคนฟังนะส่วน พอหลังจากฉัดอ้วกแตกก็คือมาแดกบุฟเฟ่ต่อนะ คือสภาพฉัดไม่ไหวแต่ใจยังไหวไง นี่249 บาท แดกอย่างนี้ ไม่รู้กลับไปปีนี้คือจะเจ๊งหรือเปล่าแต่ปีที่แล้ว2019เนี่ยคือกูแดกอย่างนี้ นะ แล้วปีนี้จะเหลือเหรอนะ ก็อร่อยอะบอกเลย249นี่คือคุ้มนี่ดูหัวไข่นี่นะเป็นไงตอง ได้ปะ
เป็นตอนๆนะ
กุ้งนี่ เป็นตอนๆโอ้โหนี่แดกเบียร์เบียร์นี่ คือมันดีงามอะดู คือภาพนี้ไม่อยากให้ดูเลยคือกุ้งทั้งเพนๆนี่ ยังดิ้นอยู่ ดูไอ้ฆาตกรเห็นไอ้ฆาตกรไหม นี่
ครับอะ
มีตะวันงอกบนเกาะ ร้านหมูกระทะ ดูกุ้งฆาตกร คือภาพนี้ก็ขออโหสิกรรมด้วยนะกูก็นะหิวจัดโอเคหลังจากนั้นนะครับพี่ฉัดยังไม่เข็ดกินเสร็จปุ๊บนี่เลย เห็นอะไรไหม
เล่าต่อ
เราต่อนะ นี่กูก็เบียร์ พี่บอกแล้วว่าพี่พลาดอย่างหนึ่งคือพี่เสือกไปเล่น ROV นั้นดึกดื่น นะ อ่ะต่อมาเลย หลังจากนั้น ก็ นี่ภาพนี้เลยหลับตื่นมาตื่นเที่ยงพลาดไปเล่น ROV ไม่ได้ดูดดำบรรยากาศไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกเพราะเล่น ROV ยันตี 3ไอ้ก๊อฟนี่ตัวดีเลยไอ้เหี้ยมึงใช่ไหม
ชวน
อะไร
เทลไงเทลวานาสของมึงไง
ผมไม่เกี่ยวเลย
ซอยยิกอ่ะโอเคเสร็จปุ๊บเมียก็พาลูกนี่ไปเล่น ครั้งนี้พี่จะไม่พลาดพี่จะไปทะเลไปน้ำตกเสร็จไปวัดเสร็จแล้วกลับมานะนี่ดูลูก คือบอกเลยว่า เห็นแล้วแบบรู้สึกได้เลยว่ากูผิดครั้งเนี้ยกูไปเนี่ยกูผิดเลยที่กูไม่ได้ดื่มด่ำบรรยากาศเหมือนเด็กคนเนี้ย แต่ก็มีบ้างเล็กน้อยเนี่ย คือ ฟื้นแล้วไง ต้องเดินตามเมียไปน้ำตกนะ ยังไม่จบอาหาร นี่
เฮ้ยแต่ร้านเนี้ย
คือริมทะเลเนี่ยมันจะมีร้านอาหารแล้วก็จะมีหาดใช่ไหมเมียก็สั่งอันนี้มากินนะครับก็เลี้ยงทุกคนก็ขอขอบคุณเมีย
ไม่
แน่เป็นไงบรรยากาศเอาเฮ้ยนี่อะไรวะนี่ คือตอนนี้เขาฟื้นแล้วเขามีแรงแล้ววันที่สอง เหมือนจะไม่มีแรงนะก๊อฟดูหน้าเขาสิ เหมือนเขาอ่อนเพลียนะ
มีแรงอะไรก็ ปลดมาเมื่อเช้าตอนเช้ายังนั่งปลดกันอยู่เลย
รอ โอเคโอเค
ผมตื่นมา6 โมงเดินไปเซเว่นกลับมาเข้าห้องพี่ฉัดหายไปแล้วจากเตียงอยู่ในห้องน้ำ
อ๋อเหรอ อ่ะ นี่มันเป็นภาพวันที่สองแล้วใช่ไหม ใช่ป่ะ อันนี้วันที่สองก่อนกลับป่ะ
ไม่รู้อะวันกลับไม่รู้
แต่ที่รู้ๆตอนกลางคืนเนี่ยคือลูกกูไม่ยอมเลิกเล่นน้ำเนี่ยไออ่างจากุชี่อ่ะกูบอกเลย เนี่ยมึงดูเลยเนี่ย
เกี่ยวไหมไม่รู้ว่าติดป่ะ
ไปซื้อไอ้กวางตัวเนี้ย จริงไม่เลิกอ่ะกูบอกเลยไม่เลิกเด็กคนเนี้ยก็คือเขามีความสุขอยู่คนเดียวอ่ะดูดิเนี่ยวันที่2เนี่ยไม่เลิกอ่ะ ดู อ่ะเพราะฉะนั้นไปรอบนี้คือ ผมจะไม่ทำอะไรผิดอีกแล้วอ่ะวันที่2ก็คือเราก็ ขึ้นเขาเรียกอะไรขึ้นเนินหาดไก่ไอ้ขึ้นเนินอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาจุดชมวิวตรงหาดไก่แบ้อ่ะเราก็มานะแม่งก็สวยจริงๆอ่ะดูดิ เนี่ยอ่ะลูกกูแม่งก็ยิ้มเป็นไงตอนนั้นยังยิ้มไม่เป็นไงแยกเขี้ยวอย่างเดียว โอเคแล้วหลังจากนั้นก็คือกลับไม่ได้แวะน้ำตกด้วยเพราะว่าฉัดก็ต้องรีบกลับฟาร์ม นะ ก็ผ่านไปสะพาน อะไรวะ สะพานบูรพาชนทิศใช่ป่ะทางใช่ไหมกูเริ่มจำได้แล้วโอเค
ใช่
เนี่ยก็ไปตรงหาดแหลมสิงห์แล้วก็ ขับเลียบหาดไปเรื่อยๆตรงจันทบุรีอ่ะบูรพาชนทิศก็โชคดีที่เราได้เจอน้ำทะเลสองสีแบบนี้ นะ นานๆจะได้เห็นสักทีก็คือน้ำจืดมาเจอกับน้ำเค็มที่หมู่บ้านแหลมสิงห์เนี่ยแหละ ซึ่งเขาก็ไม่มีใครใช้ทางเลียบหาดอย่างนี้นะมีแต่กูเนี่ยแหละโอ้โหทางก็โคตรขรุขระ นะ ก็สุดท้ายก็ เฮ้ยมี รูปสะพานบูรพาชนทิศไหมวะไอ้ก๊อฟ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ยี่แม่งสะพานอะไร
ไม่รู้
ก็คือนะตามนั้นอ่ะ อ๋อ นี่จุดชมวิว หาดไก่แบ้ก่อนที่เราจะไปนะเป็นไงสวยไหมตอง ดู อันนี้คือถ่ายเลนส์วายเลยเพื่อที่แบบเก็บบรรยากาศเพราะว่าตาเราเนี่ยแม่งสองตาเนี่ยแม่งเก็บได้หมดไง เป็นไงเจ๋งป่ะ เดี๋ยวตองจะได้ไปนะโอเค นะ เฮ้ยไอ้นี่ที่ไหนวะก๊อฟทำไมรถมันติดอย่างนี้วะ
ครับ ท่าเรือ
อ๋อท่าเรือตกใจฮะนึกว่าไปที่สะพานโอเคนี่ น้ำทะเลสองสีปุ๊บฉัดเขาลงไปถ่ายเลยจ้าดูนี่เป็นไงถ่ายเลนส์วายแต่รอบนี้กูไม่ใช่แค่วาย180กู360เลยให้มึงไปนั่งหมุนกันเอาเอง นะครับนี่ร้อนมากนะนี่โหดู อ๋อเป็นไงอ๋อ นี่คือจุดชมวิวไอ้ถนนอะไรวะ ใช่ป่ะ
ถนนอะไรสักอย่าง
ถนนอะไร เนี่ย
บูรพาอะไร
ถนนโค้งไอ้โค้งเรียบหาดไอ้นั่นแหละ นั่นแหละก็ไปคนแม่งก็เยอะนะ ก็ขอสักนิดนะเป็นไง ลูกหาวแล้วป่ะเตรียมนอน แม่งมีทีเด็ด ขากลับ นี่ให้ดู นี่ฉันรักเธอไอ้เหี้ยมาตอนเลิกกันละมึงไอ้เหี้ยเลื่อยเลยแม่งเอามาตัด นี่ความสวยงามของ โค้งนี้ แต่ปักก็น่าจะไปแล้วดูทรงเพราะปักแม่งบิ๊กไบค์อยู่แล้วขาบิ๊กขาไบค์ นี่นะบรรยากาศอย่าลืมเก็บรูปแบบนี้นะพวกเราไปกันอย่าลืม นี่แล้วก็แวะไอหาดอะไรสักอย่างเนี่ย ทีเด็ดแม่งจุดพีคแม่งอยู่นี้ นี่ แวะร้านอาหารอะไรไม่รู้รู้แต่ไอ้นี่โตมาเนี่ย กูบอกเลยไอเนี่ย ห้องเต้มีดู ไอเด็กเสื้อเหลืองนี่นะแม่งซ้อนกันโอ้โหพาหญิงเที่ยวอ่ะ มึงดูตอง มึงขับมอไซค์ไม่ได้อย่างมันอ่ะเออจริง เอาดู อันนี้เขาเรียกของจริงพาหญิงเที่ยว
คือกู
ตองคุณต้องดู
คือไม่ต้องบอกอะว่าหล่อแค่ไหนอะ
เออพี่ถึงก็ต้องแซวอ่ะ
เอาสาวสี่คนขึ้นรถได้อะ
สาว พาสาว4 คนขึ้นมอเตอร์ไซค์ซิ่งได้
เอาเลย จัดเลย โอ้
นี่เป็นไง นี่ดูหญิงดูหญิง เป็นไงตองเห็นหรือยังครับตอง
มาชนกำแพง
เอาชิบหายชนกำแพงเหรอ อ๋อเป็นไงหล่อป่ะล่ะ นี่ให้ดูคลิปเต็ม ก่อนหน้านั้น
มีบีบแต่
ตองมึงพูดออกไหมเนี่ย นี่ดูเขา
หลับไปแล้วพี่ตอง ไม่หลับ
คือกูเห็นกูตกใจเลยอะ เฮ้ยเฮียแม่งจะขับชนกูเปล่าวะไม่ขับสาวมาส่งจ้าเอาสาวมาส่ง โคตรเท่เขาบอก พี่เขาบอกแม่งเท่จริงอ่ะ สุดท้ายก็นะ เกริ่นมาเยอะละเจอกันวันที่25นะทุกคนคนที่ไปอ่ะ พี่จะพาเที่ยวแบบไม่พลาดครั้งที่แล้วแล้วเพราะว่าพี่สัญญากับเมียแล้ว สัตว์ใครจะเสือกชวนเล่น ROV นะกูเตะตายนะมึง กูขอร้องแล้วกันนะ ไปละสุดท้ายอุตส่าห์ขุดรูปมาจากไอ้นี่นะก็ขอขอบคุณ Google Photo ด้วยนะ ที่ ทำให้พี่ได้มีโอกาส ไปเที่ยวอีกแล้วก็ค้นรูปมาบอกน้องๆ